โอเคครับ ผลไม้สดจากชุมพรหอมมากๆหอมมากๆตั้งแกวกๆไปแล้วครับ นี่ก็คือขนุนอันนี้พันธุ์อะไร ทวาย ใช่ปะ ขนุนพันธุ์ทวายนะครับหอมมากเลยสีเหลืองส้ม
ใช่
ปลูกมาหลายปี ได้กินทุกปีได้กินทั้งปี นะครับบางบ้านเรามีกี่ต้นเนี่ย ฮะ
พันธุ์อื่นด้วยแต่ไม่ไม่เป็นลูก
อืม ทาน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 อุ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยสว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 ยอ่ะ นี่ครับ แม่ส่งมาจากชุมพรนะครับ ส่งมาสองลูก เมื่อวานเราส่งไปที่ หนองจอกแล้วหนึ่งลูก ลูกเล็กกว่านี้หน่อยหอมมากเลยกำลังดีเนี่ยนะ
อืมอืม
กำลังดีครับ นะครับ หลายคนอาจจะแบบว่ากินอย่างเดียว <laughs> ไม่เคยเห็นการปอกการแกะ หรือไม่เคยแกะ ครับผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกัน นี่ได้แม่บ้านผมเขาแกะให้ แกะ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 โอ้หอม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  ลูกชายดีใจ ไม้แน่ ลูกชายบอกดีใจได้กินผลไม้แน่นอนแน่นอน ขนุนขนุนพัน ทวายขนุนพันทวายหอมหอมหอม สามชิ้น
รันแกะ
นี่ก็แกะ นะครับ นี่ครับ ก็แกะแบบนี้แหละนะครับ สักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว แป๊บเดียวนะครับปลูกไว้เถอะครับถ้าใครมีพื้นที่นะครับ ที่บ้านต่างจังหวัดเราปลูกไว้ฮะได้กินแน่นอนแล้วก็ อร่อยชื่นใจ ครับ ลูกนิดนึงแต่ว่าเต็มเลย มานะ หลังจากชิมไปแล้วอร่อยมากๆอร่อยจริงๆหวานหวานกรอบกรอบ หอมหอมนะครับ เนี่ยถ้าไม่ได้แม่บ้านสมองไวของเรานะเสร็จเลยไม่ได้กินแล้วเนี่ย ผลสวนเจ้าของสวนนะครับ เนี่ยดูเจ้าของสวนทำปาก นี่ครับ นี่ อ่าชื่นใจจริง ผมมาชื่นใจชื่นใจนะครับ เขาเก่งทุกอย่างนะครับคนนี้ เก่งมากๆแล้วครับเอาละได้หลายโลแน่เลยหลายโลไหมเนี่ย ฮะ
แก่แล้วโอ้ไม่หลายค่ะ
อร่อยนะแต่ต้องชิมสักสักอันนี้ได้จบ
กินแล้ว
ชิมชิมสักอันนะ ได้จบ นะลองอีกครั้งอ่ะ เป็นไงอ่ะโอ้โหโอ้โห
หวานกรอบ
หวานกรอบควับควับเลยควับควับเลยโอเค ขอบคุณครับ แม่อุตส่าห์ส่งมาให้โอ้โหขึ้นรถไฟมาจากบ้าน อร่อยจริงๆขอบพระคุณขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอร่อยจริงครับปลูกนะครับ มีที่ว่างปลูกไว้รับประทานกันนะครับดีแน่ๆดีแน่ๆชิมอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับกินชิมชิมชิม กินชิมชิมไปแล้วอร่อยมากอร่อยมากครับ นี่ขออีกสักหน่อยขออีกสักหน่อย อืม อืมหวานมากเลย หวานหอมอร่อย หวานหอมอร่อย